ถัดไปเป็น Operation and Maintenance นะครับ อันนี้เขาก็จะเรียกย่อๆว่า โอ แอนด์ เอ็ม เนาะ โดยทั่วๆไปเนี่ยเวลาเราได้ยินข้างนอกก็เรียก โอ แอนด์ เอ็ม โอ แอนด์ เอ็ม นะครับ แทรกภาษาอังกฤษนิดนึงคำนี้นะ ถ้าอ่านตามรูปมันเลยก็คือ maintenance ใช่ไหม stress พยางค์แรกนะครับ มันจะอ่าน maintenance นะครับ แต่ว่าฝรั่งโดยทั่วไปไม่อ่าน maintenance นะครับ ฝรั่งจะออกแค่สองพยางค์ก็คือ maintenance นะครับ maintenance นะครับ ไอไอ ten นี่มันจะอมๆอยู่ในอยู่ในคอ มันจะเป็นเสียงสะดุดนิดนึงนะครับ เป็น maintenance อย่างนี้เนาะ อ่ะ ไปต่อ อ่ะ อย่างแรกนะประการแรก ระบบปรับอากาศที่ใช้ geothermal เนี่ยนะครับ ที่ใช้ความร้อนใต้ดินเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นเลือกใช้ระบบนี้เนี่ย มันก็จะกำจัดก็คือเราก็ไม่ใช้ chiller นะครับ คือใช้ระบบ geothermal แทน ก็ไม่จำเป็นต้องใช้ chiller ที่ระบายความร้อนด้วยอากาศ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องใช้ boiler ที่ต้องมีการเผาแก๊สนะครับเนาะซึ่งต้องการการบำรุงรักษาที่ที่เขาเรียกอะไร ก็จริงจังนะ extensive ก็ต้องการการรักษาที่ดีที่เข้มข้นนะครับโอเคไหมอันนี้ก็คือแทนที่เราต้องใช้ chiller ในการทำความเย็น แทนที่เราต้องใช้ boiler ในการผลิตน้ำร้อนเพื่อทำความร้อนนะก็ไม่ต้องใช้ เพราะว่าเราใช้ geothermal system เลยในหน้าหนาวใต้ดินก็เป็นแหล่งความร้อนเนาะในหน้าร้อน ไม่แน่ใจก็ไอ้ใต้ดินก็เป็นแหล่งที่เราสามารถเอาความร้อน dump ใส่มันไปได้มั้งเข้าใจว่าอ่ะโครงการนะครับก็เรียกว่าได้รวมเอา warranty นะก็คือมีคล้ายๆมีการประกันนะครับ มีการทำประกันไว้ ก็เป็นการประกันอะไหล่นะ parts นะครับอะไหล่เอ่อสี่ปีนะครับ แล้วก็มีประกันแรงงานด้วยนะครับ ก็คือประมาณว่าของเสียภายในสี่ปีนี้ก็มีคนเข้ามาซ่อมแก้ไขให้นะครับ แล้วก็มี biannual service ก็คือเขาเรียกอะไรอ่ะเหมือนเอ๊ะ biannual นี่จะแปลว่าสองปีครั้งหรือปีละสองครั้ง มันน่าจะแปลว่าสองปีครั้งนะ biannual service เปิดดิกดูเลยดีกว่านะครับว่า biannual แปลว่าอะไรนะดูดินะครับ biannual service มันแปลว่าอะไร biannual อ่านี่ไง ถ้าแปลตรงตัวมันคือสองปีครั้งแต่จริงๆ biannual ก็คือสองครั้งต่อปีนะครับอ่ะปีละสองครั้งสองครั้งต่อปีนะ biannual นะครับอ่ะก็คือเนี่ยเรียกว่ามีการรับประกันชิ้นส่วนและแรงงานนะครับเอ่อสี่ปีนะครับ แล้วก็มีการ service ปีละสองครั้งนะครับ เพื่อที่จะดูแลชุดนี้ครับ ดี โอ เอ เอส นะ แล้วก็มีเวลาที่จะไป train นะครับ ไปฝึกอบรมให้กับพนักงานด้วยนะครับ ที่ยังไม่ได้รับการ train นะครับ เกี่ยวกับเรื่องการใช้งานเนี่ยครับ Sensible and Latent Energy Recovery Wheel ก็คือเอ่อย้อนกลับไปดูคลิปแรกๆเนาะที่พูดเรื่องการเก็บกลับพลังงานจาก exhaust air ก่อนที่จะทิ้งไปอ่ะเนาะก็ถ้าแปลว่าที่เนี่ยเขาใช้นี่ recovery wheel เนาะก็คือเป็นตัวที่แลกเปลี่ยนพลังงานทั้งความร้อนเนาะแล้วก็ทั้งความชื้นนะครับนะลองย้อนกลับไปดูคลิปแรกๆของของบทความนี้นะครับ อธิบายอันนี้ไว้พอเห็นภาพอยู่เนาะโอเคก็ก็คืออุปกรณ์มันมีความซับซ้อนแหละ มันก็จะต้องมีการ train staff หรือว่าพนักงานให้สามารถดูแลใช้งานเป็นนะครับ ทั้งระบบ ดี โอ เอ เอส ทั้งตัว Energy Recovery Wheel เนาะก็ต้องมีการ train ครับ